คนเกิดวันพฤหัส คุณคือผู้ที่มีพลังครูติดตัวตั้งแต่เกิด รู้ไหมว่ามีของมงคลที่ทำให้พลังนี้เด่นขึ้นอีกหลายเท่า วันพฤหัสคือวันแห่งปัญญา ความรู้ บารมี และพลังครูบาอาจารย์ ใครเกิดวันนี้ยิ่งเสริมยิ่งรุ่ง ของมงคลที่เหมาะที่สุดคือพระพิฆเนศ ช่วยเสริมปัญญา ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และเปิดทางทุกงานที่ต้องใช้สมอง
ถ้าอยากใจนิ่ง ตัดสินใจแม่น ให้บูชาพระปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้ พลังปัญญาจะชัดขึ้นทันที
สำหรับงานเรียน สอบ สอน พระฤๅษีคือเครื่องรางที่ช่วยให้คนวันพฤหัสก้าวหน้าเร็วที่สุด
หินประจำวันพฤหัสคือ Amethyst ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ลดฟุ้งซ่าน และมีสติในทุกสถานการณ์ พลังวันพฤหัสคือพลังแห่งความรู้และสติ ถ้าเสริมถูกจังหวะ ชีวิตจะพุ่งแบบมั่นคงและยั่งยืนที่สุด
นี่คือ มูเตลู มหัศจรรย์เครื่องราง ช่องเดียวที่เล่าทุกตำนานแบบถึงใจ